บอกไปเป้าไว้หกสีก็ได้
สบายดีแหม
สบายดีพี่น้องยามแรงพวกกำลังเห็ดกินอยู่เลย
กระปุ่นไผอีกนายคันซ่ามอยู่บ่หยอกหันแหยกนี่อยู่
จังเลย
หึ
พี่ดอกเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืม พากันอยู่ในเฮือนครัวยามค่ำๆอืม
โดย
แต่เว้นขับโต๊ะเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิให้เอื้อยจะจับหามากินกันประมาณโลนึง
อ่า อ่าแม่น
วางแล้วมาเบิกกล่อง
โอเคโอเคค่ะนี่แหละ จับอะไรคะ
อื้อหือแมงวันลงน้ำมัน
จับยังไง
สบายดีพี่น้อง
อืม สบายดีพี่น้อง
สบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย
อืม อยู่ในเฮือนครัว
ยืนไว้อยู่ค่ะ
กับลูกมาแต่
โดย
บรรยากาศอบอุ่น
อืม นี่อาจจะอากาศพัด
บรรยากาศแบบ
อ่ะ
ดีมากเลย
โดย
แบบ
คำมาผัดสงัดอีติงแต่วังโหดเหรอ
บ่แม่น
อืม
เครื่องด่าทำงานพี่น้อง
โดยเมื่อในเครื่องดาบทำงานอุดมสมบูรณ์
โดย
เครื่องดาเครื่องดาได้บุตรได้บาทบริพี่ดอกเออ
สวัสดีนะสองเนี่ย
พี่น้องปองปายเราได้รับข่าวดีพี่น้อง
อ่าระดับข่าวดีพี่น้องจากแม่ปะ
จาก จากคุณป้า
แม่
คุณป้าใจดีของพวกเรา
โดยเปิดผู้เคยดูแลคุณป้าผู้เคยดูแลเคยเบิ่งเคยแย่ง
ปล่อยให้ลูกว่าวนะแม่
อืมเอาว่า
กูสร้างสร้างอีแม่นะแต่ละเถื่อนนะ คันลูกบ่ว่าวนางกับบ่ว่าวนะคันลูกว่าวกาอันเดียวกันกับ
เออ เอาว่า
ห่วย
บักอ้วนนะบัก
ก็มีความเว้าขึ้นแน่นอนแม่ใหญ่
เออกระซอยไปเท่านั้น
ขนาด บ่มีผู้เว้าก็เงียบแล้วบัดนี้
เออก็ ก็ ว่าบ่เป็น
อันเดียวกันกับบักอ้วนมักสอดคันว่าบักอ้วนคือกันบ่แม่นว่าว่าวได้
มันตันเด้
เอาประกันจริงไม่ใช่เลย
เฮาน่ะพยายามแบบว่า เฮาก็ย้านอยู่ย้าน เอฟ ซี ว่าหักสิมีคนว่าอยู่มีคนคิดอยู่ดอกแต่ว่าเขาเจ้าอาจสิยังบ่ทันกล้าว่านะ เวลาเฮาถ่ายคลิปมันสิมาสอดสิมาสอดมาแทรกโลด
อ่า
สุดยอด
แทรกเว้าให้ผู้นั้นเว้าให้ผู้นี้ น้ำคือหลายครับขอพี่นะ
จะเด็ก
ซิมน้ำใหญ่ซิมน้ำ
คุณป้าใจด
บ่หลายี
บ่ได้สนกับกล่องนะบาดนี้พี่น้อง
น้อยหนึ่ง
เดี๋ยวพี่น้อง
<laughs> อี
เราไปกินเส้นนางหิวเขา
เนาะ ใช่บ่
แซ่บอร่อยค่ะ
คุณป้าใจดีฝากเงินมาให้อัน เฮาซื้อโซลาร์เซลล์หนูจัดการสั่งเลย
นุ้ยขอบคุณค่ะ
เพราะว่า คุณป้าฝากเงินมาน่ะเออเฮาว่า เฮาขออัน
มือฮะ
ค่าโซลาร์เซลล์น่ะหมื่นห้าแต่คุณป้าน่ะฝากมาสี่หมื่น
อืม
อ้า
แล้วเราจะว่าจวดบัญชีนี่จะว่าคือใจดีใช่ไหม
คุณป้าจะมาใจดีแท้
อืม
จวดเลย
อืมจะมาจวดสี่หมื่น
เสียแต่หน้ามันบ่แห้งอะเนาะแม่ใหญ่
อันนี้คือข่าวดีเด้อ
โดยข่าวดีพี่น้องอะไร
อ้า
อ่า
โอ้ยไม่ได้เป็นมือคุณบอก
โดย
เยอะเด้อดังกระปุด
ค่ะ
ตอนมันบ่ร้ายมันใหญ่ครับว่าสิ
อ่ะอ่ะ
ยังเหลือเท่าใดนะเดี๋ยวสิกินเบิดบ่
เบิดอยู่แล้วบริการนะมันก็ยาก
อีเอื้อยอันนี้ทั้งแบ่งน้อยแบ่งใหญ่บ่ที่มึงออกมานะ
ค่ะ แบงค์หน้าพันหนึ่ง
อืม
โอ้ จะโกกมาแล้ว
มันได้จังไป
อะไรจังอันนี้ดอก ปกตินะอีแม่นะขึ้นเมื่อแต่เว้นพู้นเด้พี่น้อง
โดยกูเมื่อเมื่อแล้วเมื่อนอนอยู่ <laughs> เมื่อกินข้าวกินน้ำแล้วเมื่อนี้
ขึ้นเมื่อแล้ว แต่มื้อนี้นะ
เมื่อนี้ยัง
มื้อนี้เพิ่นคือยังบ่ได้เมื่อซะไม่ใหญ่
เมื่อนี้ยังยังไม่ได้เมื่ออยากข่าวดี
พอที่จริงเราว่าสิถ่ายคลิปตั้งแต่เว้นพู้นแหละ แต่ว่าพอดีเครื่องด่าทำงานก็เลยแบบ
เออ แม่นั่น
เลทเวลาตอนนี้ก็จนฮอดหกโมงกว่าแล้วจนมืดแล้ว
แอนหกโมงไป
คุณป้าฝากมาสี่หมื่น รวมๆแล้วก็คุณป้าก็ฝากมาหลายแสนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออตกเหมือนมันอะไรเนาะนับแต่แบะบ่
ได้
กูเมื่อยนำแม่กูเด้ กูหากะว่าออกไปหันยืนยิ้มซื่อๆอีแม่
อี ไม่ใหญ่
อีแม่
แม่
มันคันปาก
อีแม่หูดสิปากไว้ก่อนแม่
วันนี้ เอาแม่ที่ยิ้มซื่อๆบัดนี้
เอ้อไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เฮ็ดพูดไว้
นี่ จั่งซี้
เออ
คือนักแสดงนั่น
แม่แม่ที่ยิ้มซื่อ
จักสิแทรกขึ้นมาหยัง
มันบ่ขาดว่า
โอ้ย
แม่ที่ยิ้มซื่อๆก็
อย่ามาพี่มายืนพี่
เล่น
ยืนยิ้มเด้อผู้ยิ้มใส่กล้องผู้ยิ้ม อืม ลูกสิเว้าเอง
โอ้ยคุณแม่จะเป็นคนพังกับยิ้มบัด
เออ
แม่
เลยจะเป็นหยัง
จะเป็นคนพังกับยิ้มใส่กล้องนะพี่น้องเอออืม
นี่พี่น้อง มาเด้ออ้วน อ้วนมึงยางมาพี่ยางมาพี่เลย เร็วๆ มาบักนาน บักที่กูด่าไปหมาดๆนี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เก็บเด้อพอร์ตมึงอะเด้อ
อย่ามัน
อย่าโพดแล้วเด้อ
มาได้สู่ เปลี่ยน
เอาเบิดปลาได้ไหม
คนหายแน่นอนอีเอื้อย
แม่นะ
อืม ปลาไปก่อนโน่
อ่ะ
เอา
มายืนนำกันกับพ่อพี่มาพี่ตัวน้อง
โอ้ขับไปผู้
มาพี่โน่มามาสิออก
ขับไปผู้
มาพี่
มันข่าวเฟรมอันพอดีเฟรมอยู่บนนู้นมึงเบิ่งเด้อ
ยืนเทียบแค่แม่
บอกย้ำมาอีกโน่บ่เห็นคำบอกขับเพม
บ่เห็น
มายับเข้ามาแค่นี้
สวัสดีปะลูก
มันก็ใส่อันนี้
แป๊บหนึ่งพี่น้องรออัน
รอกูกินน้ำ
ดารามาก่อนมันครบ เอิญมาบักหลังนะ
เอินมาหน่อยซิว
อาจารย์เครื่องด่ากูขึ้นอีก พัวแม่กับพัวแม่เด้อกูบ่ได้สอเด้อ
อืม จ้าไปแล้วแม่ก็บริวารได้แล้ว
มามามาอ้วน
มันบ่มาแต่ยากบ่มาดอกนะ เรื่องด่าคนทำงานอีก
<coughs> ไวๆมึงนะแล้ววันนี้คุณป้านะให้เฮานะสองหมื่นฝากมาสี่หมื่นนะแล้วที่เหลือก็คนละห้าพันเด็กๆคนละห้าพัน
ขอบคุณนะคุณป้าที่ว่า
ขอบคุณหลายๆ
สบายดีป่าลุง
อืมขอบคุณหลายๆ
เด้อค่ะคุณยาย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณยาย
ที่ว่า อืม
ว่าแม่ยายสอน
ป๊าดคนละห้าพันพุ่นบ่
แม่น
อือจะมาได้หลายแท้คุณป้าหนูเด้อค่ะ
แคปภาพเลยหนู
ยับข่าวอ้วนบ่เห็นข่าวเฟรมนี่
สบายเฮ้ยแล้วเขามาจะมาเทไม่ใหญ่
บ่เห็น ถอยออกอีก บ่เห็นบักอ้วนซ้ำยิ้ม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 หนึ่งสองสามยิ้มโอเคค่ะ
คือบ่หยิบเลยยายสอน อันนี้โจกออกมาแค่อันนี้เลยสามหมื่นหนึ่งได้เลยนะหมื่นตัวหนึ่งนะอยู่ในกระเป๋าเพราะว่ามันมีแบ่งอัน <laughs> ซาว
อืม
แบ่งซาวแบ่งหยังอยู่ในซอน
ขอบคุณค่ะ
แม่แต่คุณป้าอันนี้อันข่าวดีคือคุณป้าฝากมาให้สี่หมื่นแต่ข่าวร้ายคือคุณป้าบอกว่าปิดงบเลยเด้อ
โอ้ยป้าเดี๋ยวบ่าย
อีกหลายเดือนจังเจอกันหรือจังใดคุณป้าก็บ่ได้บอก
แม่น
คุณป้าบอกว่าให้ใช้กันประหยัดประหยัด
อยาก แม่นประหยัดเด้อตัวโน้แม่ป้าเพิ่นว่า
เก็บไว้ได้มาและเก็บไว้
แม่นเก็บไว้
โน่เหลืออีกสี่พันโน่จะไปได้โทรศัพท์ใหม่เด้
อืมอืม
อิหยัง
นี่สุมาว่าว
เดี๋ยวว่า
จะพาไปเอ้ยใช้โทรศัพท์กระซิบเพิ่นให้ประหยัด
บักหลังบ่เอา
มาหลังบ่เอาให้
มันว่าอะไร
จักนอนหลับ
บ่มันบ่ได้รับมันมีปัญหา
บ่เบ็ดให้ไปห้องก่อนคราวเดียว
กูสิสละสิทธิ์เงินผัวเพิ่นอีกถ้าเบิ่งเด้อหนูมึงก็สร้างเลยหนูโซลาร์เซลล์นะ
อ่า ค่ะเดี๋ยวหนูโทรหาเรามาแล้วโทรตอนนี้แหละ
<coughs> จังว่ากันอีกทีหนึ่ง
เอาตัวชุดหมื่นหมื่นหานะนะ
ให้เรามาติด อืมมาติดตั้งเลยสอแล้วคุณป้าเพิ่นจังจานหายนะเนี่ยมันสอแฮง
เมื่อยแต่น้ำหน้าน้ำในแหละค่ะเฮ็ดสวนแต่ละปีสองปีมานี่
ต้องได้มาสู่รบกับน้ำโอ้ยเมื่อยสมอยก้อยสมินเด้สงสัยสิได้ตีกันกับผัวกูเบิ่งคักเลย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณป้า ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณยาย
ขอบคุณหลายๆนะครับคุณยาย
ผมสิออกไปอยู่นอกเฟรมกัน อยู่หลังกล้องก่อน
ได้ล่างไว้ไว้ง่ายกว่าจุดนะ
เอาแม่
ข้างล่างไม่รู้ โอ้ไปยืนอยู่กล้องกลางกล้องเกม
แนมทางผัว
เออ
อืม
ไม่อยากมั่วก็ดับเลย
ยัง
ระยะใต้เอาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ประหยัดใช้
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ป้าที่แม่ป้าฝากเงิน
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อครับที่เมตตาพวกผมครับ
ฝากเงินมาฮอดมือฮอดตีน
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณยาย
เบิด พวกหนุ่มๆก็ได้รับไปแล้วแม่ใหญ่ซ้อนก็ได้รับแล้วฮอดมือฮอดตีนแล้วขอบคุณคุณป้าอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ป้าได้ความไข้บ่ให้ป้าเห็นของเข็นบ่ให้ป้าพ่อให้พ่อแต่กองเงินกองทองเด้อคุณป้าเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงอยู่นำกันยาวๆไปเด้อคุณป้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณคุณยายหลายๆนะครับ ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแรงนะครับ
โดนหักค่าธรรมเนียมไป อั่น
ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับคุณป้าครับ
พันหนึ่ง
อันนี้คืออะไรนะ
เออแม่นบ่
สองพันสาม
เบิ่ง
สามร้อย
ว่าสิ อืมโดนหักค่าธรรมเนียมไปสามร้อย
สามร้อยสองพัน
เอ้ยบ่แม่น <laughs> พันกว่า พันกว่าก็เราก็บ่ได้หักค่าธรรมเนียมออกดอก เราก็ในนี้แหละ ที่เหลือก็อันนี้ ใช้อย่างประหยัดเด้อ
โดย
แต่ละคน
เว้าเทื่อเดียว
อืม
ให้รู้จักประหยัด ให้หัดเอา คุณป้าปิดงบแล้ว
อืม
คุณป้าสิมา อ่า กลับบ้าน เดี๋ยว อ่า จั่งใดก็สิเว้ากันอีกหลังไมค์
แม่
ขอบคุณคุณป้าหลายหลายที่แบบ
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เป็น
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณยาย
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อครับ
เป็นทุกอย่าง
แม่นเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องที่ฉันดูแลทุกสิ่งทุกอย่างคุณป้านะขอบคุณหลาย
เป็นทุกอย่างอีหลีตั้งแต่ โอ๊ย ทุกอย่างนะ
ๆแต่แบบนี้เอาไว้ครับ
เอาเก็บแม่
โอ้ย
บักอ้วนนี่ก็ซ่อมรถนี่ เล็งไว้แล้ว
ไปออก
มึงเซาแต่งแล้ว ยังบ่ได้จบคลิป
เนาะ
ยายสอนเว้าเป็นซื่อซื่อ
นะดังข่าวดังหน้าแม่เอ้ย
สิเหลือแต่เงินอีแม่ อีแม่เลาบ่ได้ใช้
อืมแม่นั่นประหยัดดี
อือ
แม่ก็บ่ค่อยซื้อหยังประหยัด
ส่วนสามหนุ่มนะได้บ่อาทิตย์หนึ่ง ก็แล้วแต่เด้อคุณป้าบอกว่าปิดงบแล้วเด้อ
อ่าเงินตกมือตกตีนแหละเนาะป้าก็ให้ฮอดมือฮอดตีนแหละ
เออ สุก็คิดเอาเอง
ครับซื้อเบิดแล้วก็แล้วแต่แล้วบ่อยากประหยัด
เบิดแล้วก็เบิด
เออ
คิดเอาเอง
แม่นซอกในใช้สิมาหาในใช้สิได้ป่านนี้แม่ป้าผากบ่ฮอดมือฮอดตีนก็โชกินกับประหยัดแล้ว
ประหยัดเอาเอง แต่บ้าเขาใส่หูเจ้าเว้านั่น
แม่น
ดีที่สุดคือเจ้าเงียบไว้
จักบ่ใส่ อืม
เขาบ่ใส่หูดอก เจ้าเว้าไปนั่น
เงินเยอะสุดเลย เบิดแล้วเนี่ยหาร้อยมั้ย
<coughs> โอเคพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหล
ขอบคุณเลยแม่
ขอบคุณเอฟ
ายๆ
ซี เด้อครับ
อืมลูกหน้าคุณป้าสุ
กะ หวังว่าคุณป้าก็คงสิ
ทุกคน อืม
บ่ถิ้มพวกเราไปเนาะ
แม่นคือปกติคือบริสิทธิ์ดอกแต่ก็ยังสิอ่า
ก็ยอมรับอยู่ว่าแบบ หลายแล้ว ปิดงบ คุณป้าปิดงบก็สมควรอีหลีที่คุณป้าต้องปิดงบ
โดยก็แม่นบ่ว่ากลางเว้นบ่ว่ากลางคืนเงินคุณป้า
เพราะว่าให้พวกเรามาก็หลายอีหลี
อืมแม่น
ยอมรับว่าหลาย หลายแรงหลายหลายหลาย
อืมก็หลายหลายสมควรเออแม่เพิ่นแม่ป้ามา
หลายสมควร
อืมว่าแต่เด็กๆย่อยๆอิหยังแม่นเบิด
ผมก็บ่ว่าหยังเด้อครับคุณป้าที่ปิดงบไปก็ผมก็บ่ได้
อืมก็บ่ได้ว่าบ่ได้ได้หลายดอกเนาะ
อันนั้นดอกแค่แบบ ก็ขอบคุณหลายหลายที่เมตตาลูกหลานครับ ก็หวังว่าปีใหม่ <laughs> หวังว่าปีใหม่คุณป้าคงสิกลับมาเนาะครับเนาะ
แม่นคือสิได้มาดูแลต่อไปบ่จัก
เพราะว่าปีใหม่สิบ่มีหยังกินเดะนี่คุณป้า
โอ้ย <laughs> เออ
เพราะว่าความหวังของพวกเราก็ฝากไว้ที่คุณป้าเนาะ
แม่นฝากไว้แต่คุณป้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
แม่น
ขอบคุณพี่น้องเบิดซุคนที่ติดตาม
คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่พี่น้องอืม
เด็กๆได้คนละห้าพัน
แม่น
ส่วนเราน่ะไปจัดการเรื่อง อั่น โซลาร์เซลล์ คุณป้าเพิ่นช่วยโซลาร์เซลล์
แม่น น้ำก็น้ำก็
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณยาย
ขอบคุณหลายๆเลยครับคุณยาย
แม่นขอบคุณหลายๆอายุดีมีแฮงมั่นยืนกันยาวๆไปเด้อคุณป้า
ประหยัด เซฟ